สว,ส,สวัสดีเด้อสวัสด well. ีห <ADHD> รือว่าสบายดีเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อมื่อวานี้ค่อยกลับมาลูกใส่บังกันเฮาส่งเพราะลูกเนาะกลับมาลบปลากลับมาซอกอันนาไมาให้เฝ้ากับลอกเฝ้ายิงกับลอกยิงนกเน้อพอดีมาล่อมาหอดพี่เห็นอันนานกบินบินอยู่ทางเถิงฮะเนาะฮ้องก็เก๊กเก๊กันเถิงเถิงฮะเราเฮายังมาเก้าเกี่ยงนี่นะสิขึ้นไปเบึงเด้อ ก็สิแม่นอมาไหบ่กระ่าแม่นมาไหลู่ไซเฮากะสีอยู่นี้ขึ้นหนึ่งตอยิงนกยิงกรลอกลิ้นอยู่แถวนี้จะขึ้นนึ่งเลยตามนังกันไปได้ว่าเป็นอะไรนะนี่ตรงน้ตรงตรงสีชุดเลยเนี่นนกกอเือดตาดกกตมย่าหันงหันชัีนะในตีห่อชีหนาด้านย่หันลงหันชัไอตัวตัวนังโยตัวจ้าเนาะเจ ชิออ่องกางมุอ่องกางโจงยุ่มุช่ไล่น่ะตไปแล้วหสิน่หอยตานี่ยตใส่เกยยอหันงเพราะตัวจ้าเต้นอเจมาเลยโจงยุ่ยมุงเนอเพื่อแต่ทะเลจีโอจุกิชาตัวเมจงใช้สุดเลยนะเป้เจยอยกเกย์หยาไลหันงหัชุตนนันโยตนนันตนนองเดเปตนนันตันนองสิน้ะไอยาตาไม่จีหยาใช้ต้นนันตันน้องไม่จีหยาใช้ตัวจ้าน่หรอถอาเม่เต๋มองไอม่จีทัลงคอมเมนต์เพ็ดๆตัวเป้อเอาจริต่อ ไปีกินเขาหน่อยนึ่งก่อนนะเพื่อนทุกคนด้วยปั้นเขาหน่อยนึ่งเลยเขาจังขึ้นไปอาณาเรื่งเนี่ยถึงก็เกี่ยนเครื่องข้องแล้วจังขึ้นไปน่าจะพุ่งอยู่สุดแล้วนะเอานอาหมิงหม้อนาแต่ปั้นหมิงหมอนนี่มาเล่นเกมมาเศร้าน่ะเองไปโจ๋น่้หมองเลยจ้ะเลยอาณาเพื่อนทุกคนเด้วถือว่าเราส่งพ่อลูกนี้สุไลเขาจีเป็นอันน่ะใส่ล่าเด้อใส่ล่าใส่ยิงนกยิงกระโอกยิงซักป้าเด้อ แล้วถ้าว่าเพื่อนๆคนใดหรือว่าเพื่อนๆบ่บ่มมักเรื่องกันล่าซักหรือว่าเขาป้าเขาดงเ้าถือว่าบ่บ่ติดตามเฮาก็ได้ด้วยออกไปเลยเพื่อว่าบ่ต้องมาคอมเมนต์อนะขำเบ้าที่มันบุยาสุภาพบันดดให้เฮาด้วยเพราะเฮาเป็นใส่ล่าถ้าว่าเจ้าเป็นใส่ล่าแท้เราจังจังเขาไปนําเฮานี้ด้วยจังติดตามนะเฮาไปล่าซักไปยิงนุมยิงกระโอกถ้าว่าเจ้าบมเป็นใส่ล่าแล้วถือว่าบ่ต้องเขาเขาไปเบิ้งคิดเฮาก็ได้ด้วย เพื่อว่าบโบโบจึงโบทําไรคิดใจเจ้าเด้อแล้วขอบใจหลายๆเด้เพื่อนทุกคนเด้แรัติดตามนาเฮาได้ผู้ที่อนาเป็นสายล่าสาล่ามักกันเที่ยวป่าล้อป่าล้อตรงนี้น่อไปได้เพื่อนทุกคนเนอะเริ่มเลยนะขึ้นภูไปแม่นธรรมดา 77만에 낳았지, 홈이 이래. 홈이, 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 홈 ทักทางนี่กับบุญแนมธรรมดา cứ mà, thì phải hay lún luôn đấy. tám thì vẫn มาจะเป็นต้นนี้เด้ตอต้นยัง่งดีเนี่ะตามที่เมืเ่อกี้เราอยู่นะรูปฮันเบิงคือไปสิเป็นสองต้นเลต้นหนึนน่งจะเป็นต้นนี้กับตนนบน้นหนึ่งจะอยู่เบื้องขวาไปอีกนิดหนึ่งฮะแล้วสิไปรอบเบิงแถวฮันเบิงว่าตนน้นฮันสิแมนบ่เพราะเห็นนกบินมากินสองตอน้น 밥밥. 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 밥. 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 แก่ลงไปแล้วตัวตุ๊กแกเด็ดตัวนี้ตุก๊กแกป่าใหญ่เยอะเลยตัวนี้ เพิ่งจะไปอานาเฮ็ด้างตัวที่จะน้อยกลางคืนไปเฝ้าตัวตัวหอนยุ่ลุ่มเันแล้วแล้วกลับมาเพรามาหายนี้ตัวเลยเพราะว่ามาหายนี่กะบ,บัวประกันว่าสิมีอย่างมากินด้วเพราะว่ามันหากันเริศจริจจจกกรุ่นเริงหากก็เล่มจะตตกหากก็เล่นจะซุกนีแนะซื่อนะ่ะแล้วบางเื่อก็ยังบ่มีเดือกกินเลยก็มีเนอะมีแต่ว่าติดตำหนังกันด้อเพื่อนทุกคน,นด้วมาเป็นอะไรด้อ ส่งมุมปลายสามมุมนี่แหละก็คำว่ามีอย่างก็สีเริ่มมาแต่เวลาเสียบวายุเขตนี่มันลมมันแหงไหลเนอกลางคืนตอนตอนสิกขำนี่นะโบหู้ว่าสีเห็นเดอบ่ติดตามเดียกันเด้อยทวิพันมาที่อนาคุยกับอนาลูกใส่เขาไปมายิงอนาได้แต่มีคอเนอมี fc บางบางคนเนาะถามมาว่านาเขาใส่ลูกนั่นได้ยิงอนามีคอหรือว่ายิงนี้ ตงนะุงนะเงนะินนี่นะอีกเงินนี่นะแล้วก็ใช้ลูกลธรรมดานี่ยเลยเนอะลูกนะลูกปืนลมธรรมดานี่แหละลูกปืนลมเบอร์สองธรรมดาตัวนี้จะเป็นหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าจีด้วยเอาก็ะบ่ได้สำนานจู้อันนั้ลูกปืนนี่ปันใดแต่ว่าไทไฮมูอันน่ะู้ที่ถามอันว่าเอฟซีู้ที่ถามนั่นเลยะว่าเขาใส่ลูกนะ่ะแต่ยิงนี่ยิงอันนั้นนี่นนนนน อีกินครัเราก็ใช้ลูกอนานเะป็นลุมธรรมดานี่แหละเป็นลุมที่เขาก็มีแต่ยิงธรรมดาเนี่ยมีมูม่ไล่คนถามมาว่าเขาใช้กล้องอะไรของยี่ห้อไหนเนาะเป็นของเยอรมันเนี่ยตัวนี้หนะ่อยเป็นเจนหกร้อยเพราะว่าตัวนี้มันสีตัวัมเบอร์มันสียุลุ่มที่เราเห็น z5 ขีดแ hmm. 5 id, 65, แล้วก็คูณ50เ mm. ดีย๋ยวนี้นะสูงสุดฮอดตัวนี้5 5ถึงแซ5ซูมมันนะติดตามักันเ้อเพื่อนทุกคนเนอะมาสิเป็น,นอะไรนะอย่างเฝ้านะมาให้อย่พี่อย่างโบงมีนกสำคัญมาเลยมีแต่นกขัาก พอดีมาเก็บนกมีนกขบตกอยู่พี่ล้วมางเก็บนกะมา,เห,มา,นะาเห็นมากเลยจ้าเห็นมากเลยเออตัวมาาที่มันคือกับมาน้ำนมที่เขาไขยเฝ้าฮะตัวน,นี้ก็ะรอกก็กินไยก็ะรอกก็กินตัวนูไหวก็กินนะตัวนี้นะ่อยอยู่ค้างกับอนาอยู่ค้างกับมาหายนี่เลยลูกมาม màn đưc cì khiểu mn nón súc à hi súp đấ mìn chấ lư lượng เพื่อนๆทุกคนเ้อถือว่าเ,าเัาเฝ้าอยู่ว่าสิข้ามเนี่ยแล้วกันยังบุมีไอี้ยอีเดิมมากินเลยเนอมีแต่นกนกควอกธรรมดาเนี้ยลงม่ได้ยิงยิงแด่สองตัวชั่วว่าเจียไปปิ้งกินซื่อๆละคือสิข้ามแล้วเด้อแล้วบางทีเรากระสิได้นอนอยู่ที่เลยแล้วติดตามหลังการบึงเ้อว,ว่ากลางคืนได้แล้วก็มืออื่นเศร้าเป็นอะไรเด้เพื่อนมืนน้อนี้ลงมันยังแห้งพน้นเนอะ ยุดยุดนีแล้วลมแหงไหลแล้วมันตกกระลอกกระบมมาเนี่ยตัวนกกระบมมาเลยสําคัญสุดแล้วตัวมากอนาไห้นี่ก็ยังบ่ได้สุกดีบันไดเนนะีก็เริ่มตกซื่อที่ตามเบึ้งว่าตอนข้ามนี่ก็อตอนตอนตอนข้ามนี่ก็เป็นตอนเศร้ามืออื่นเป็นอนะไรเนี่ยถือว่าให้นุใส่ยุดถึงกุ๊กมาไห้นี่เนะียแล้วค่อยสิลงไปี่ลุ่มที่ ก็มันห้องหอยอันนะตัวตัวหอดเนีนะชีวิลงนั่งกลาคืนนี้บึงว่าเป็นอะไรเนี่ยนะฮะสมมตบุบมย่างนะมุกอกเศร้าเลักลัหม่เฝอนะหิงนกตอนเศ้าเลยหงนกกินมาให้ตอนเ้าเลยานกันนีคนเบูสิมีอย่างเมีตลุยลุยอย่างเดียวเบูเรื่องของเราเลยเ เี่นแนวใครสิมาอยู่เป็นชุดเมื่อกี้ค่อยเอ็ดหางใส่นี่นะโอ้งหมดนี่ไหลเท่อยู่ได้วะอยู่ประจำที่ได้เพี่อนทุกคนเลยอยู่นำกับหมดโอ้หมดเยอะแยะเลยโอ้โหว่าสิอยู่ได้โดนปผนไดเด้อเฮ่เมื่อกี้มัดหางใส่พี่ยังบม่มีหมดตอนนี้มันหมดเต็ม

ใส่ฟ้ากัางคืนซิมือเวียนแล้วใส่แต่ปืนนานาอันล่มฮันติตามดังกันเนี้เพื่อนๆเนาจะเป็นอะไรเนี้ยตอนนี้จะเป็นยิงรู่แม็คนีู้แม็น้อย semen tu ni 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 telur weh semen tu nyai tu sampai kau oh. แจ้งลเยลยด้วยพอนตะบุญเลยแต่ว่าเฝ้าตัวอ่ะนะค่ยตั้งใจว่าสิมาเฝ้าตัวหอนเลยคือควาเป็นเอ่อทางนี้จะเป็นทางตัวหอนแตอว่าเฝ้านี่ถือว่ามีตัวเม่นมาบ่มีหอนแล้วแจ้งแล้วสิได้ขึ้นกับขึ้นไปอ่ะนะเฝ้ามาหายเนะียตัวหอนนี่เอตัวเม่นนี่ถือว่าอยู่นี่แหละปลาเนี่ยจะแน่จะมาเอาเลยเพราะว่าทางทางกลับก็บสิเป็นทางนี้ bất chợt phải phao anh à, mà hãy nhìng nóc, bác sẽ minh nóc, mì nhàng mà kiếm tận sâu đấy bỏ, đấy, thì nên cho mày ăn đấy, cây số hồn 6, 6h nữa, 5h30, lên cặp thuyền, bay thuyền